ละเอียดด้านบนท่านจะเห็นว่าสำนักทางหลวงที่สองบ้านเราคือแขวงทางหลวงน่านที่หนึ่งสังกัดกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเมืองน่านนะครับซึ่งวันนี้ท่านเป็นประธานในการฟังความคิดเห็นของประชาชนท่านนิวัฒน์ งามธุระ ในพื้นที่แห่งนี้ครับท่านนายอำเภอศรีก็ร่วมด้วยท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดท่านโกศินทร์พิยกิจแล้วก็อีกหลายภาคส่วนร่วมด้วยในครั้งนี้โดยเฉพาะ ซึ่งไม่ได้ไปกินพื้นที่ของรถยนต์รถจากท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายๆท่านโดยเฉพาะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเล็งเห็นว่าน่านเราควรจะมีการพัฒนาเชื่อมเมืองเก่าสองเมืองทั้งในเวียงคือศูนย์
ที่รัฐสมัยสีฟ้า ปีกไก่วัฒนโนปีกแม่น้ำน่าน รายละเอียดการก่อสร้างและสถานขาบอกรายละเอียดการก่อสร้างด้านหน้าวัดขยายทางเท้ากว้าง สามจุดแปด เมตรโดยแบ่งเป็นเขตทางน้ำระบบสาธารณูปโภคความกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร ทางวิ่งและทางจักรยานกว้าง สาม เมตร ผิวจราจรของเหลือ เจ็ดจุดเจ็ด เมตร ด้านหลังวัดศิลปวัฒนธรรมขยายทางเท้ากว้าง สามจุดหก เมตร โดยแบ่งเป็นเขตทางน้ำระบบสาธารณูเมตร ทางวิ่งและทางจักรยานกว้าง สาม เมตร ผิวจราจรของเหลือ สองจุดห้า เมตร ทางด้านหลังวัดขยายทางเท้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร ฝั่งหน้าสามล้านนาตะวันออก ช่วงที่สามหน้าสวนสาธารณะศรีเมือง ช่วงที่สี่ที่รัฐสมัยสีฟ้า ปีกไก่วัฒนโนปีกแม่น้ำน่าน รายละเอียดการก่อสร้างและ
ละเอียดของโครงการ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการปั่นจักรยาน เชื่อมโยงสถานนันทวัชระ บัณฑิต นะครับ รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าวาดพระธาตุแช่แห้ง เรียน ท่าน รองผู้ว่า ราชการจังหวัดน่าน ท่านนิวัฒน์
ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการประชุมการมีส่วนร่วม รับฟังความคิดเห็นของประชาชน โครงการก่อสร้างทางจักรยานในทางหลวงหมายเลข
อาราธนาพระคุณเจ้าเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าบริเวณด้านหน้า ท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งผู้เกียรติไม่ต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้นก็ได้นะครับผู้นำชุมชนบางท่านทำหน้าเครียดเครียดเหมือนลูกบ้านกำลังทะเลาะกันแล้วก็คนเดินทางมาเที่ยวทุกท่านเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วเนาะโครงการในครั้งนี้ แขวงทางหลวงน่านที่หนึ่ง ออกแบบ ดูคือสิบเมตรซ้ายห้าขวาห้า ระยะของเกาะเนี่ยตอนนี้ดูข้อมูลแล้วประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด นะการจะมียูเทิร์นไม่ใช่ง่ายนะครับระยะน่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กิโลเมตรถึงจะมียูเทิร์นสักจุดหนึ่งยู
คู่ขนานเนาะทางคู่ขนานจะมีทางจักรยานอยู่แล้วประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ เรามาดูแล้วเนี่ย มันนะครับผมแทบจะไม่ต้องบรรยายอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ คือชัดมากแล้วนะครับ แต่ทีนี้หลังจากที่ แขวงทางหลวงน่านที่หนึ่งนะครับที่จะเชื่อมเชื่อมโยงบริเวณที่นี้ได้ ซึ่งมีระยะทางจากในเมืองมาในประมาณสัก โลครึ่งนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ
รับฟังข้อคิดเห็น ในเฟสที่หนึ่ง แล้วก็วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเฟสที่สอง ที่สิ่งหนึ่งที่ อยากจะ เรียนให้แก่ทุกท่านได้ทราบก็คือว่า ในถนนพุทธบูชาเนี่ย ถือว่าเป็นถนนประวัติศาสตร์
ถนนตรงนี้นะครับก็มีจุดเก็บไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่สวยงามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทางเส้นทางตะวันออกกลางนั้นเห็นด้วยแหละครับว่าถ้าอยู่ด้านข้างก็จะมีผลกระทบในเรื่องของเส้นทางจากชุมชนเข้าในในพื้นที่เส้นหลักนะครับ แต่ ก็อยากจะ เสนอ
ช่างภาพพร้อม
ครับท่านนั้นผมผมถามเลยว่า ท่านใดเห็นด้วยกับโครงการนี้ขอความกรุณายกมือครับ ครับครับครับ ก็ ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนครับครับครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
เรียนเชิญท่าน ก็คงรับทุกประเด็นนะครับในนามของท่านผู้ในการแขวงทางหลวงน่านที่หนึ่ง